หกกำกับ หกกำกับ
หกกำกับ
อ่า อ่าก็คือกำกับนะมีหกข้อการกำกับ อ่าการกำกับนี่หมายความว่าไงหมายความว่าเราจะทำสิ่งอันใดไปอ่ะ อ่าเราอ่าเราจะต้องมีอ่าเราจะทำอะไรหรือจะทำผิดพลาดอะไรต่างๆเราจะละเลยจากคุณงามความดีของตนเอง อ่าจะให้มีสิ่งที่มาเตือนใจเราอ่ะ มีทั้งหมดหกข้อ
ข้อ
อ่าสิ่งที่จะมาเตือนใจเรามาเป็นอุทาหรณ์ให้กับเรามาเป็นปัญญาให้กับเรา
ครับ
ในการกำกับไม่ให้เราละเลยคุณธรรมนั้นๆความดีนั้นๆอย่างเช่น พระพุทธเจ้าหรือว่าหลวงพ่อสอนเราไม่ให้เป็นคนขี้ขโมยใช่ไหม
ครับ
เรายังอยากที่จะขโมยอยู่อ่ะเราต้องมีสิ่งที่จะมากำกับเรา กำกับเรามีอะไรบ้างมีอุทาหรณ์มีปัญญามีอะไรต่างๆมีอยู่หกข้อ
หกข้อ
เรียงตามลำดับเลยอันที่หนึ่ง ตนเองกำกับ
ตนเองกำกับ
อ่าอย่างเช่น หลวงพ่อสอนเราว่าอย่าเป็นคนขี้ลักขี้ขโมยใช่ไหม
ครับ
อ่าสอนเราอย่าเป็นคนขี้ลักขี้ขโมยอ่าถ้าหากว่า ตัวเองกำกับเราต้องรู้จักสอนตนเองเขาเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะในการสอนตนเองเออมันบดีอันบดีนะเดี๋ยวจะรับผลรับโทษอย่างนั้นอย่างนี้อ่านี่แหละอันเนี้ยข้อที่หนึ่งตนเองกำกับ
ครับ ตัวเองกำกับ
อืมสอง ปณิธานกำกับ
ปณิธานกำกับ
อ่า ปณิธานกำกับก็คือว่าเราเคยสัญญาอ่าสัญอ่าเราเคยตั้งอกตั้งใจไว้ว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้นเราเคยไปสัญญากับคนนั้นสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยเรามีปณิธานไว้ว่าเออเราจะไม่ทำ
ครับ
อ่าเราจะไม่ทำเห็นไหมปณิธานเนี่ยกำกับไว้อันดับแรกเนี่ยสติสัมปชัญญะคือเราอะกำกับไว้เลยไม่เอาแต่บางทีมันหลวมไปเราต้องนึกถึงว่าเอออ่าปณิธานก็คือว่าที่เราตั้งอกตั้งใจไว้ว่าเออเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ว่าเราทำงานเราจะทำสิ่งหนึ่งอะ
ครับ
แต่ว่า เราจะละเลยเราจะไม่ทำแล้วอะ เราต้องนึกถึงสิ่งที่มากำกับก็คือว่าเราเคยให้คำมั่นสัญญาไว้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
ครับ
มากำกับไม่ให้เราลืมหรือว่าละเลยสิ่งที่เราจะทำนะฮะ เขาเรียกว่าปณิธานกำกับ
ปณิธานกำกับ
ข้อที่สาม คำสั่งสอนครูบาอาจารย์กำกับ
กำกับ
อย่างเช่นเออเราจะทำผิดผิดนู่นผิดเนี่ยเออหรือว่าเราจะละเลยเราจะไม่ทำเราก็นึกถึงเออครูบาอาจารย์เคยสอนเราว่าอย่างนี้เนาะหลวงพ่อเคยสอนเราว่าอย่างนี้เนาะครูบาอาจารย์อืมท่านอุตส่าห์สอนเราเออปักปักเจปักแชะอะไรอะไรก็ว่าไป
ครับ
เออไม่ได้ อ่าเราต้องทำนะนึกถึงคำสั่งสอนครูบาอาจารย์อ่า
ครูบาอาจารย์
ต่อไปอันที่สี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำกับโอ้ยังไม่ได้ละเราต้องนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ละเราไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนที่เป็นสรณะอย่างเช่นพระพุทธเจ้าเราก็ต้องถึงพระพุทธเจ้าเราไหว้
ครับ
พระศิวลีเป็นเป็นสรณะเราก็ว่านี่เราถือองค์พระพรหมเป็นสรณะเราก็ต้อง ระลึกถึงองค์พระพรหมอะไรเงี้ยที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราที่เรานับถือโอ้ไม่ได้นะถ้าเราไปทำเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะลงโทษเรานะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่รักเราไม่ดูแลเราไม่ช่วยเหลือเรา อันเนี้ยเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำกับเนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำกับ
อืม ต่อไป ข้อที่ห้าฟ้าดินกำกับ
ฟ้าดินกำกับ
อ่าหมายความว่าเรายังขืนทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่เราสร้างเหตุไม่ดี ผลก็ต้องไม่ดีตาม
ครับ
เขาเรียกฟ้าดินกำกับใช่ไหม เราที่ยากจนมากก็เพราะว่าเออเราเคยไป ขูดรีด ทาเล่นเขาเคยทำไม่ดีอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ฟ้าดินกำกับ
ฟ้าดินกำกับเราไปกลั่นแกล้งเขาเดี๋ยวเขาก็มากลั่นแกล้งเราคืนอันเนี้ยฟ้าดินกำกับไม่ได้คือ ทำเหตุไม่ดีไว้เหตุไม่ดีนั้นก็จะส่งผลไม่ดีต่อเรา
อืม
โอเคนะ
ครับ
อันเนี้ยเราก็จะนึกถึงฟ้าดินกำกับข้อที่หก สรุปผลแห่งธรรมคือยอมรับความจริงเลย ว่าถ้าเราไม่ไม่ไม่ทำอ่ะ ฟ้าดินก็ลงโทษเรา หรือว่าเราสร้างเหตุไม่ดีเหตุไม่ดีนั่นก็จะคืนสนองเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่าเขาเรียกว่าหกกำกับ
หกกำกับ
อ่าหกกำกับ อ่าที่ว่ากำกับเราไม่ให้เราละเลยคุณงามความดีละเลยสิ่งที่เราจะตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีหกกำกับอ่ะ ข้อที่หนึ่งอ่ากำกับที่หนึ่งคืออะไร
ตนเองกำกับครับ
หรือหรือ ตัวเองกำกับหรือสติ
หรือ สติสัมปชัญญะกำกับ
อ่านี่คือข้อที่หนึ่งต่อไปข้อที่สอง
ครับ ปณิธานกำกับ
อ่าปณิธานกำกับข้อที่สาม
คำสั่งสอนครูบาอาจารย์กำกับครับ
อ่าข้อที่สี่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำกับ
อ่าข้อที่ห้า
ฟ้าดินกำกับครับ
ข้อที่หก
สรุปผลแห่งธรรมย้อนรับยอมรับความจริงแห่งธรรม
อ่าคือกระดุกกระดิกไม่ได้แล้วอ่ะเพราะฟ้าดินฟ้าฟ้าดินลงโทษแน่นอน
ลงโทษแน่นอนครับ
อ่า เหมือนกับพระเทวทัตอ่ะ แม้ว่าท่านจะสำนึกผิดแต่ว่ามันสายเกินเกินไปแล้ว
อืม
โดนธรณีสูบเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอ่า อันนี้เขาเรียกว่าหกกำกับ
หกกำกับ
เมื่อกี้นี่หัวใจห้ามีเท่าไหร่มีห้าข้อ
มีห้าข้อครับ
หกกำกับมีหกข้อ
หกข้อ
อ่าเจ็ดข้อแห่งการตรวจสอบที่เราเรียนเมื่อวานเห็นไหม
ครับ
มันก็มีเจ็ดข้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้